ตั้งไม่ทันนะ
มีใครจะเข้าแก๊งนักเรียนไหม
กูเต็มบานแล้วนะกูบอกเลย หัวแตก
พี่สร้างเพลงสเต็ปแปดหน่อยผมไปขอบัตรเปลี่ยนชื่อโจ้นะมาละ
เฮ้ยมันแหลกกับใครกดท่าวะ
ได้เดี๋ยว
โอ้ยแหลก
เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม เบิ่มเบิ่ม
ปรับรับเล่นเล่นดีกว่า
ทำไมทำไมแหลกวะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไม่รู้ กดท่า
สู้อย่างมีสไตล์
มึงเข้า iPhone ปลอมไหมมึงวะ
ไอ้คนปลอมเฮียอะไรสัตว์มันก็เล่นไม่ใช่ไง
มึงพากูซื้อ iPhone ปลอมมาเนี่ยไอเธอนะ
เออ ของของปลอมปะลื่นปะ
เลื่อนเปิด
ว่าไม่โหดปะมึงมึงไม่โหดกูว่าของปลอมแน่เลยถ้าถ้าโหดแต่ของจริง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคือกูตึงมากกันนั่นแหละ
มีตัวนะไหม
เธอมีตัวลงนะโจ้ ให้ลงป้อมนะครับนะ
มีตัวแหลม
มาปะวะ
อีกแล้วเช่นเคยครับ
มาเอาแก๊งนักเรียนเราปะวะ ไม่มี
ไม่มีไม่มีว่ะ
ไม่มีใครมากับแก๊งนักเรียนเราอะ
ไม่ไม่มีไม่มีใครอยากโดนกับแก๊งนักเลงว่ะ
ไม่เห็นมีที่หนึ่งอะ
กูรู้แล้วว่าทำไงให้เราไม่ไปโดนแจมไว้เทิร์น
ทำไงเล่นช้าเหรอ
ว่าสองตัวมีคน
เล่นช้าแม่งเลยเฮีย
ยังไม่ต้องเอา ก็ใช่ไง
ใช่ไงถ้าเราเล่นช้าในแข่งเราเล่นช้าเรารอเรื่อยๆแจมก็
สัตว์ในห้องซ้อมแม่งไอ้เฮียแจมกันมั่วชิบหายอ่ะ
เราเรามาเปิดไฟคนอื่นไม่มากันเรื่อย
เกมนี้ท่านต้องได้ที่หนึ่ง
อืม แล้วกูเห็นคนไม่ได้เลยเดี๋ยวเห็นแล้วแบบคันไม้คันมือเลยกูไอ้อ่ะ
ๆเออเห็นประเด็นคือมันเห็นแล้วมันกันไหมคันมือไงในห้องซ้อมอะ
จริงเห็นไม้แล้วในห้องซ้อมไม่เห็นคนแล้วแม่งคันไม้คันมือเห็นคือต้องเอาอ่ะอย่างนั้นอ่ะ
อันนี้จริงเลย
แค่สิบแปด อะไร
มันมานั่งจ้องตามันไม่ใช่ไงมันไม่ถูก
ถ้าจะให้นั่งจ้องตาก็ยังไงยังไงอยู่
มันก็ต้องเอาปะแต่ถ้าในแข่งเราก็เล่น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 ขอบวงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจุดเนี่ย
ไม่สิบแปดน่าจะลดตั้งนานแล้ว นั่นน่ะสินั่นเลย เดี๋ยวก็ถึก
วงไปไหนวะ
จ้องพูดอะไรจ้อ
เราเข้าบาร์ดีกว่าวะเป็นนัวในบาร์ดีกว่า
ป่ะครับ
มันคอมเมนต์มัน stream อยู่
อย่างนี้ต้องสุนเนี่ย
จริงว่ะ ต้องซุนขอบวงไว้ฮะ
อยากเจอแบบเอออยากเจอแบบที่แหลมแหลมๆอ่ะเนี่ยเราถึงจะรู้จักให้หมดเลยหนึ่งสี่ก็ได้นะ
จริง ไปเด็กกูมีแหลมไปเลย
กูขอแบบ แบบ
คือบ้านซัมเบ้เนาะ
ให้โชว์เขาโชว์เลยไงเออ
มีใครจะเข้าแก๊งนักเลงกูไหมแค่นั้นแหละ ครับ
หืม
แตก แตกหนึ่งไอ้เหี้ยชี้
แตกไอ้เหี้ย
แตกหนึ่งไอ้เหี้ยชี้
เรื่องชีมันจะหนีไปเนี่ย ลองเขียดตีปากแม่งหน่อยแล้ว
ไอ้เหี้ยโค้ดจะดิไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยคูดกับเหี้ยแล้วครับ
ฟาร์มที่มันจะเหี้ยอะไร
เหี้ยคูดกับเหี้ยแล้วครับ
ไม่เห็นว่าฟาร์มที่มันไม่ไม่ของแล้วน่ะ
อย่าเมินครับน้องอย่าเมินครับอย่าเมินครับนม
ไอ้เหี้ย
นมอย่าเมินนม
ฟาร์มที่มันหมดเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไอ้บูรี่
ไอ้ชี้กูถามมึงหน่อยกูเคยฟาร์มของมึงไหมไอ้เหี้ย
เคย มึงอาจจะดีเลย
กูไม่เคยฟาร์มมึงสักทีนะไอ้ชี้นะ
เหี้ยตอนนั้นก็เดินไปเปิดกล่องมัน
เอ้าก็ก็เห็นมันน่าเปิดก็เลยเปิดเปิดเฉยแต่ไม่ได้เก็บอะไรนะโทษทีนะ
อะไรครับ ได้ครับ
อืมอันนี้ไม่ได้เก็บอะไรไอ้เหี้ย
เปิดแต่ก็ไม่ได้
ตายด้วยเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยชี้ ไอ้เหี้ยเจ๊
ชื่ออะไรครับ
ไอ้เชี่ยมันเล่นโลบ้ากูบอกอยู่ต้องเอาเขียดตีปากมันไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ทายครับ
มึงเลยกูเอาเขียบตีปาก
จะหน่อย
ขอไป
ดีไหม
อ๋อ
ไอ้ไอ้เธอเล่นมองรอบอะไรอยู่เธอนั่นนะ
แปดสิบ
เอาเขียดตีปากมันนะแม่งพูดมากแค่นั้น
อืม
กูมีครบสี่นะใครเอาปะ
ขอแล้วเขียดโตโตโต
มีใครเอาครบสี่เปล่า
ไม่อะเพราะกูจะเข้านักแกงนักเลง
ยังไม่ได้มาไหม
อ้าวแล้วมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับครบสี่บ้าเปล่า
วิ่งกันมาแล้วพี่อยาก
แก๊งนักเลงเราจะ
เออ เออ
ทัก
ดันเหมืองหินเลยเปล่า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีครบสี่นะทิ้งกันตรงเนี้ยมาใคร มาเมืองหินนะ
อุ้ย
เสียงเบาอ่ะผมนั่งไกลอะนี่ไง
ไอ้ชี้
แค่นั้นแหละ
เจอกับไอ้อาชีว่ะ เออ กูเจอกับไอ้ชี้ว่ะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถึงมานคร มันบอกอยากลองหาโต้ง
ปล่อยแม่งดีป่ะเมืองหินอะราชาเนี่ยนะถ้าเราเอามันอะ
ผมอะ
เดี๋ยวมึงอยากเอากัน
ไม่ไหวแน่
แก๊งนักเลงอย่างผมอะใครก็ได้
โอเคงั้นไม่เอาแม่งเลยใครก็ได้ก็ กูไล่มาแล้วนะไอ้คูดมันทำเหี้ยอะไร
เออ กำลังไป
มึงจะขี่รถมาป่ะน่ะมีมอไซค์ตรงนี้นะ
เออเดี๋ยวกูเอาไปเองมอไซค์อะ
พบศัตรูแล้ว
เพราะว่าแก๊งนักเลงกูมันของจริงเลยอะ
อืมอืม อืมอืม
เอออายุเท่าไรครับ
อืมอืม
อายุเท่าไหร่ครับเอ่ออายุสิบเจ็ดครับ ยามมีหนึ่งกล่องอะไรวะเฮ้ย ยามมีหนึ่งกล่องไอ้วะหนุ่ม
มีหก ชี้มีเจ็ด
ไอ้เหี้ยเชี้ยมาเหรอมึงอะหมกหรือยังอะ หลายรอบแล้วมึงอะ เรื่องหมกน่ะ
ไม่ได้ยินเดี๋ยวมึงต้องเปิดมาเองของกูมันตัดเสียงรบกวน
เสียงมันกวนเสียงมันกวนกูยังไม่ได้ยินเสียงตัวเองอยู่เลยเหี้ย
มึงได้ยินไหมไอ้โค้ดมึงได้ยินไหม
ไม่
หูบอดเลย
ก็
มันว่าหูมึงบอด
มันขึ้นไปเมาส์วิลล่าแล้วมั้งไอ้เหี้ย
มึงตกฟังหูอะ
ไม่อยู่ละ
เชื่อ
มีรถให้เอาเปล่าวะมีรถให้ขโมยเปล่าวะ
อืม
ไอ้โค้ดพากูไปหารถดิรับเพื่อน
แก๊งนักเลง
โน่มีเหรียญเหรียญไหมวะ
ฮะ
มีเหรียญไหมวะ
เหรียญหนึ่งคือเหรียญที่อะไรมันมีเป็นร้อยร้อยเหรียญเนี่ยนะ
เออมีร้อย
กูมีพันสี่ครับ
แก๊งนักเลง
ขอขอขอร้อยเหรียญ
ฮะ
ขอร้อยเหรียญกูได้ก็พอ
ขอร้อยเหรียญใช่ไหม
เออ
เอาไปเฮีย มึงนี่แม่ง
หนึ่งหกหนึ่งสามสองเก้าเก้าสองสี่ห้าขอบัตรเปลี่ยนชื่อได้ไหมครับ
ธรรมดาครับน้องพอดีมันเป็นเศรษฐีดูไบอะ
จะตั้งชื่อสเต็ปแปดครับ
ได้ครับชาติหน้าครับ
เปิดตาค่ากลุ่มหน่อยครับพากาก้าแผนนะนะหาพระพร
เฮ้ย
นี่ไงนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแค่นี้พอ
มา
เรื่องชื่ออะไร
มึงทำเหี้ยอยู่โคตร
ชื่อตังดึงกระบู เอาสิอาดาครับ
วันนี้ก็มีมอไซค์ว่ะเนี่ย
จะให้กูใหญ่กูต้องเอาจริงไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใครไอ้เหี้ย
เป็นมึงลองไปเก็บรถคันนี้ให้เพื่อนดิ
ก็ต้องไปบาร์
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขี่มอไซค์มึงมี
บอกเลย
skill skill เหรอเนี่ย
ไม่ได้เมโกเนียนเนาะ
เออที่ไม่ทัน
ไป กูไปเก็บรถสปอร์ต
เดี๋ยวขี่เองเดี๋ยวกูขี่เองเดี๋ยวกูขี่เอง
ขย้อนขย้อนขย้อนดูขย้อนดูว่ามันมี
มึงอย่ามึงอย่ามั่ว เดี๋ยวกูขี่เออมีอีกคันนึงนี่หว่าเนี่ย
ไปไป
กูเพิ่งรู้
เนียนเลย มาสองคนไปบ้าเหรอ บ้าป่ะบ้าบนก็ได้ป่ะ
เอ๊ะ
แหละให้ไม่เยอะแค่นั้นแหละ
คนขับรถส่วนตัว
โอ้สภาพคนชั้นต่ำชั้นต่ำอย่างมึงอะต้องมาขับให้กูเองโง่
โอ้ย
อ๋อคนชั้นต่ำ
เดี๋ยวกูพาซุนเลยนะไอ้เช
เออ
กูไม่สนใครด้วยความจำใจอุ้ยไอ้เหี้ยลืม
ครับ
อุ้ยรถมอเตอร์ไซค์
มอง
ครับ
กูไอ้เหี้ย
โอเค
ครับ
คิดเชี่ยอะไรเพลินไปหน่อย
ใครไม่ต้องทำตามแผน
เดี๋ยวเขาพูดรอไอ้คนก่อนนี่เหี้ยกูไม่ทำเหี้ยอะไรวะ
โอเค
พูดช้าจัดเลยเขาจะบวกกันเนี่ย พวกกูตายลงก่อนทีนี้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
พร้อมแล้วกูพร้อมแล้ว
ไปเร็วขึ้นเลยมึงอ่ะ
สุดเลย
ไปไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ
คือกูได้หมดอะ
ได้เบิดได้เบิด
แล้วก็โดนแจมนู่นแจมนี่ที่อะไรกันมาเต็มไปหมดเลย
ไม่มันมันมันมาซ้อมทีมแต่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 
ไม่เจอใครเลยวะว่าบากลางไปปะ
บากลางเฮ้ยบากลาง
ไอ้บากลางบากลางเอาดิเอาดิเอาดิ
ซุนซุนซุนบากลางบ้านเหลืองซุน
โหยสุดแล้ว
เฮ้ยบากลางกูก็มีเนี่ย
สุดแล้ว อ่าตอนนั้นอ่าตอนนั้นก่อนตอนนั้นก่อน
ลงไม่มึงลงก่อนมึงตรงนี้อะไรโง่ เนี่ยบ้านเหลืองเล็กบ้านเหลืองเล็ก
อยู่แล้วกัน
ไปแล้วใครไปเล่นคนเดียวน่ะไอ้เหี้ยจอกมากสเต็ปแปดเหี้ยแหละ
เล่นอะไรครับเล่นด้วยเล่นกับเพื่อนนะ
ชนหนึ่งแล้วกูชนหนึ่ง แล้วกูชนหนึ่ง
แล้วก็ไอ้เหี้ยนั่นไปไปคนเดียวอีก
กูชนมันกูชนมันตายหนึ่ง
เออ
อย่าห้ามกูก็พอนะ
จะตาย
ปลาใส่ใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยปลาแม่งไปเถอะเฮ้ยกระเบิด
ตัวกูตาย
เว้ย
มันขึ้นมาวาบนเต็มเลย
นี่นะ
หลังยางมันขึ้นมาเว้ยเหรอ
เริ่มยิงกูโอเคอ่ะ
กูโดนขวายิงไหวเฮ้ยมันดักปากกูอ่ะ เจอเจอชิดเจอชิดเจอ
ตัวตัวตัวนึงสวยด้านหนึ่ง
ว้าว
ตัวแล้ว
มาเด้
เฮ้ย
ยังนักเลงโมชิมะกูหน่อยไหม
ไอชี้ช่วยกูด้วย
มาเด้ มาเด้แค่นั้นแหละมาเด้
เดี๋ยวเก่งนักเลงผมหน่อยไหม
โอ้ฟักโอ้ฟัก
<laughs> ไปดับติดของแล้ว
กูเหลือกับเชี่ยอะไรเหลือกับไอ้เชี่ยชี้สองคน
ดึงดิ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 
หนึ่งเฮียเลย
จุ๊บ จุ๊บดีมีเหรียญกันไหมเนี่ย
ผ่ากลางมรสุมมีชุบเนี้ย
เออไปได้
บ้านแม่มดก็มีเนี่ยไอ้เฮีย
อุ้ย
ดึงได้มึงฟังกูสิ
คนที่รอกูเลยอ่ะ
ดูนี่
ได้ก็คือได้มึงฟังกูดิ
โอ้นี่แน่ ตัวไอ้
ไหวเจ๊ ตัวเดียววัดกันไปเลยของจริงกันเป็นไงอ่ะมาเด้
เออมาชุบกู
มาเด้เล่นเลยชี้เล่นเลย
เฮ้ย เล่นก่อนเล่นก่อน
เล่นเลยชี้ไหวเว้ย อุ้ย รถปาดเม็ดเดียว รถปาดเม็ดเดียว